หมาก-ณเดชน์ ร่วมยินดีแจ็ค แฟนฉัน ขึ้นแท่นว่าที่คุณพ่อป้ายแดง บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากจริงๆ เมื่อนักแสดงพิธีกรอารมณ์ดี แจ็ค เฉลิมพล ทิฆัมพรธีรวงศ์ หรือแจ็ค แฟนฉัน ได้ออกมาประกาศข่าวดีต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นแท่นเป็นว่าที่คุณพ่อป้ายแดง โดยแจ็คโพสต์ภาพที่ตรวจครรภ์คู่กับแฟนสาว ใบหม่อนกิติยาจิตภักดี โดยใบหน้ายิ้มสุดแฮปปี้ พร้อมแคปชั่นว่า มีลูกปีมังกร ของขวัญปีใหม่ปีนี้ดีใจที่สุดในโลกเลยครับ ตื่นเต้นมาก โดยมีเพื่อนในวงการหลายคนเข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ในขณะเดียวกัน สองพระเอกแถวหน้าอย่างหมากปริญกับณเดชน์คูกิมิยะ ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วย โดยการวิดีโอคอลแสดงความยินดีกับแจ็คและแฟนสาว เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียวค่ะทุกคน ว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงของวงการบันเทิง